ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันในคลิปส่งท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ดาวโจนส์นะครับ ก็เดี๋ยวฟังวิเคราะห์คร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็ จะพยายามให้กระชับนะครับ เดี๋ยวขอรันสถิติสัปดาห์นี้ก่อนเนาะ ดาวโจนส์สัปดาห์นี้เจาะ 4 รอบที่ผ่านมาเจาะไป 3 รอบนะครับ เจาะไป 3 รอบ ก็ ผมถือว่า 3-4 รอบมา 3 รอบก็ประมาณ 75% เนาะ ก็ลุ้นกันต่อรอบสุดท้ายครับ ว่าจะเป็นเช่นไรครับ ดาวโจนส์เปิดที่ บวกครับ 77538 ตอนที่ผมคิดเนี่ย ผมเฝ้าดูมาสักพักแล้ว คือเขายังอยู่ลบนะครับ แต่ลบไม่เยอะนะครับ แต่ลบไม่เยอะ ลบไม่เยอะ ถ้ามองเบื้องต้นอันนี้เป็นกลุ่มเลขคี่นะครับ ขาด 1 กับ 9 9 กับ 1 ครับ 1 กับ 9 9 กับ 1 ก็ระวังให้ดีครับ จากสถิติดาวโจนส์ปิด 10 แต้ม อาจจะตาม 10 แต้มต่อเป็นไปได้ครับ แต่เด่นที่จับได้สุดอะเด่นที่จับได้สุดตอนนี้คือ 0 ถ้า 0 จะมากับ 7 นะครับ ถ้า 0 จะมา7ถ้า 0 จะมากับ 7 ก็ขาลุขาวิ่งจาก 0 นะครับ อย่าลืมนะครับผมจับที่ลบนะครับเนาะถ้าเขาขึ้นบวกก็เบาๆหน่อยแล้วกันนะไอ้เดี๋ยว <laughs> จะง่วงเล่นเริ่มพันแล้วก็เบาๆหน่อยแล้วกัน ครับ 3 คู่ที่ผมชอบครับ 0730 ยังไงฟังเสร็จถ้าถูกใจตามแล้วกันเนาะมีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ 3700 8750ฮะ อันนี้เป็น 3 คู่ที่ชอบนะครับ แล้วก็ 19 นะครับ ไม่ได้กันเอานะแต่ขี้เกียจพิมพ์นะครับ ก็ 6 หางครึ่งนะครับ100มา7ครับ100มา7เนาะ3ตัวนะครับ707 700 737 733 787 788 730 750นะครับ แล้วก็719นะครับ719ที่ผมเล็งไว้คู่คือ19กับ191946ใช่ไหม1946ขอดูตารางแป๊บนึงครับ ใช่แต่ผมดึงมา19ดึง19มาตัวเดียวแล้วกันเนาะอย่างเมื่อคืนครับที่บอกว่า7337เรามาจับคู่เอาใครไปจับคู่ก็จะได้บนล่างนะครับก็ยังไงค่ำคืนนี้ขอให้ส่งท้ายสวยๆแล้วกัน แต่ผมมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งครับ ถ้าใครสังเกตดูจีนเดินดีห่างเสียงเดินดี แต่วันนี้เดินไม่ดีเลย มันจะมาเดียวแนวเดียวกับดาวโจนส์ไหมซึ่งดาวโจนส์4รอบมา3รอบผมก็ถือว่าเดินระดับหนึ่งนะ ยังไงขอให้ส่งท้ายมาแล้วกันครับตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์ครับขอให้มีโชคมีลาภในทุกการลงทุนครับเจอทีวันจันทร์ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ